ดีจ้าดีจ้า ก็จะประมาณนี้นะคะ ทายรอนะจ้า ขออนุญาตนะคะพูดคุยทักทายกับลูกค้านะจ๊ะ จะพาน้องไปเก็บเห็ดหรือจะพาน้องไปทำบุญ พี่มายาวดีเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆเฮงๆแรงครับหมอ
ง่ายเขาอันน้ำเราขายอัน บ่เหม็นมา
พี่ปุ้ยจ้า ครูพี่ปุ้ยก็พูด เพิ่นบ่อยากได้เงินเนาะ เพิ่นว่าเฮาบ่มีเงินซื้อเนาะเพิ่นละบ่จอดจักเทื่อ <laughs> พูดกับคุณแม่นะคะ ที่มาเปิดตาให้น้องเนาะ สบายดีเนาะค่ะเนาะ เมื่อคืนนี้ก็ลง พิชาภาเนาะ ขอบคุณนะคะที่แวะมาส่งกำลังใจเพิ่มพลังบวกให้คุณทัศนีเนาะ ที่แวะมาส่งกำลังใจเพิ่มพลังบวกนะจ๊ะ ดีจ้าดีจ้า ก็จะประมาณนี้แหละจ้ะเพื่อนๆ เหมือนกันล่ะ เดี๋ยวก็เป็นกำลังใจให้เหมือนกันจ้ะเพื่อนๆ จะขึ้นยากเนาะช่วงท้ายๆเนาะ ขอบคุณระบบ AI ขอบคุณระบบ Facebook นะคะ ที่นำส่งเนาะ ก็จะประมาณ เมื่อวานนี้ก็ร้อนอบอ้าวมากเลยเนาะเพื่อนๆ ก็ตกเย็นมาโอ้โหมา สามหาวแล้วคุณทัศนี คุณนุ่นนี่ น้อยช่องที่จะไปช่องอื่นเนาะค่ะเพื่อนๆ จันเรืองเดชนะคะ ก็ทักทายรอนะจ๊ะเพื่อนๆลูกค้ามาเนาะ พานะคะทิพย์แสงเนาะ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆด้วยนะจ๊ะ คุณลุนนี้ก็สวัสดีพี่บุญเรียนนะคะพี่บุญเรียนก็สวัสดีตอนเช้าจ้า ครูปุ้ยเนาะครูปุ้ยก็ สวัสดีคุณลุนนีนะคะยินดีต้อนรับนะ ไม่เห็นน้องต้นละคะเอาน้องต้นก็อยู่นี่แหละ เอาไปไหนแล้วแป๊บหนึ่ง <laughs> ขอบคุณลูกศิษย์ user นะจ๊ะ แรงครับว้าว พี่ทองใบพระคุณละ น้องไปหาสักทีหรือยังเนาะ จับมือกันเดินด้วยกันจ้า คุณลุนีก็บอกว่าฮักเจ้าคนเดียวจ๊ะเอ๋เพิ่นว่า นอนฟังอยู่พี่ลุนีคนสวยสวัสดีก็ทักทายให้ตายไปกับใจนะคะ สวัสดีจ้า เจ๊ทองจันทร์ก็สวัสดีน้องมายาวดีจ้า สวัสดีนะจ๊ะพี่มายาวดีก็สวัสดีค่ะกอดกอดจ้าพี่บุญเรียน คอมเมนต์ไหนที่ไม่ได้อ่านก็ขอประทานอภัยด้วยนะ โอเคนะคะค่ะพี่ปุ้ยเนาะ เช่นกันนะคะจ้ะ พี่บุญเรียนก็สวัสดีคุณลุนนีนะคะจะทำงานไปด้วยไลฟ์ไปด้วยคุณทัศนี30 นาทีค่ะแต่ก่อนคุณทัศนีก็ไลฟ์1 ชั่วโมงนะคะเนาะ ยินดีต้อนรับนะคะเจทองจันทร์เรืองเดชนะจ๊ะ ขอบคุณมากนะคะเช้านะคะ แม่มาส่งพลังบวกจ้าขอบคุณมากจ้า ผ่านหรือยังคะคุณ พิชชาภานะคะ กอดจ้า ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆ user นะคะเนาะ ก็คุณทัศนี พี่ทองใบพระคุณละ น้องไปหาสักทีหรือยังเนาะ ยินดีต้อนรับเจ๊ทองจันทร์เรืองเดชนะคะ สวัสดีตอนเช้าจ้า ไม่เด้งขึ้นเลยคอมเมนต์ของคุณทัศนี ยินดีต้อนรับนะคะ รองเท้าก็หนัก ไปแล้วเนาะ สามหาวสี่หาว อะไรเนาะ
เอาไปทำอะไรนะซอยจุ
ซอยจุอันนี้จะเป็นเนื้อขานะคะ อันนี้จะเป็นสัน ในนะต้อนรับนะจ๊ะ คุณลุนีก็สวัสดีรอบห้องจ้า พี่บุญมีก็สวัสดีคุณมายานะจ๊ะ เจ๊ทองจันทร์ก็ทักทายคนช่างฝันนะจ๊ะ พี่มายาวดีก็สวัสดีจ้า
มันไก่บ่จ้าซุปหน่อไม้บ่
โอ้ยขายของแบบ ถ้าที่มาเปิดตาให้น้องเนาะ สบายดีเนาะค่ะเนาะ เมื่อคืนนี้ก็ลง ฝนตกนะคะ ที่ดอนเขืองฝนตกแต่ตอนนี้หยุดตก ได้เฮ็ดหลายบ่จ้า ให้ตายไปกับใจ พี่เมยาถามเนาะ โอ้ ได้ไปเก็บเห็นอยู่ ไม่เห็นน้องต้นล่ะนะคะ สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทุกๆท่านนะคะ ในประเทศและต่างประเทศเนาะจ้ะเนาะ ก็ช่องของคุณทัศนีศรีสมยา ใหม่ๆเลยค่ะ ที่มาเปิดตาให้น้องเนาะ สบายดีเนาะค่ะเนาะ เมื่อคืนนี้ก็ลงคุณแกงการูนะจ๊ะเพื่อนๆ ดีจ้า ยินดีต้อนรับนะคะ คนช่างฝันนะคะ ให้เป็นจริงสวัสดีค่ะ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะเนาะ บ้านเช่าติดริมถนนคุณทัศนี โอเคนะคะ ฝนตกไหม กอกเพี้ยวนไป สวัสดีครับผม เหนื่อยจัง ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกๆ user คุณทัศนีก็ เนาะ สู้ๆไปด้วยกันนะจ้าเพื่อนๆ พี่บุญเรียนรัตนาโคตรยินดีจะทำงานไปด้วยไลฟ์ไปด้วยคุณทัศนี 30 นาทีค่ะ แต่ก่อนคุณทัศนีก็ไลฟ์1 ชั่วโมงนะคะเนาะ ยินดีต้อนรับนะคะ คุณ